KKBS มข.รับมอบห้องวังเลิศ ห้องเรียนอัจฉริยะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นรับมอบห้องวังเลิศ ห้องเรียนอัจฉริยะ จากนายสุชัยวังเลิศ บริษัทเลอศักดิ์สแตนเลสประเทศไทย เพื่อเพิ่มศักยภาพของเทคโนโลยีการศึกษาของคณะ และพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับการศึกษายุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ชั้นหนึ่งอาคาร บี เอส ศูนย์หนึ่ง คณะบริหารธุรกิจและการบัญชี มหาวิทยาลัยขอนแก่น มข.ได้มีการจัดพิธีเปิดและรับมอบห้องวังเลิศ โดยการบริจาคของนายสุชัยวังเลิศ ประธานกรรมการบริษัทเลอศักดิ์สแตนเลสประเทศไทยจำกัด เพื่อปรับปรุงให้เป็นห้องประชุมสัมมนา เป็นห้องเรียนแบบ SMART Classroom เพิ่มศักยภาพของเทคโนโลยีการศึกษาของคณะ และพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับการศึกษาในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายในงานได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เพ็ญศรีเจริญวานิช คณบดีบริหารธุรกิจและการบัญชี มหาวิทยาลัยขอนแก่น นางยุพินวังเลิศ รองประธานกรรมการ บริษัทเลอศักดิ์สแตนเลสประเทศไทย พร้อมด้วยคณาจารย์บุคลากร และนักศึกษา ร่วมรับมอบห้องเรียนแบบ SMART Classroom มูลค่ากว่า สี่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถ้วน จากนายสุชัยวังเลิศ ประธานกรรมการบริษัทเลอศักดิ์สแตนเลสประเทศไทยจำกัด
คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ขอนแก่น Business School หรือ KKBS เรามีวิสัยทัศน์เป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำและเป็นเลิศด้านบริหารธุรกิจและการบัญชีที่ได้มาตรฐานสากลค่ะค่ะ ซึ่งจากวิสัยทัศน์ตรงนี้นะคะทำให้พวกเราค่ะตั้งใจค่ะและก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบการเรียนการสอนในคณะของเรา เพื่อรองรับมาตรฐานทุกอย่างเพื่อให้เกิดการยกระดับการเรียนการสอนให้สู่มาตรฐานสากล มีคุณภาพ และก็มีระบบการเรียนที่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในทุกสถานการณ์ค่ะ ห้อง Smart Classroom หรือห้องเรียนอัจฉริยะ เป็นหนึ่งในสิ่งที่พวกเราต้องพัฒนาขึ้นมาแน่นอนค่ะ เพื่อรองรับการเรียนการสอนทั้งระบบไฮบริดนะคะ ออนไลน์ ออฟไลน์ แล้วก็รวมไปถึงการเรียนการสอนนะคะ ที่จะต้องใช้ทั้งระบบภาพระบบเสียง ระบบวิดีโอนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการจัดบริการต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งในการนำไปสู่ห้องเรียนอัจฉริยะตรงนี้ค่ะ เป็นความภูมิใจของพวกเราที่มีผู้ร่วมคิดร่วมทำและร่วมอุดมการณ์ค่ะ เป็นโชคดีของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี ที่เรามีนักออกแบบที่มีความสามารถ นอกจากนั้นเรายังมีผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศลที่มาร่วมเส้นทางกับพวกเรา เพื่อทำให้ความฝันและวิสัยทัศน์เราเป็นจริง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆค่ะ เป็นความโชคดีและเป็นความภูมิใจของพวกเราจริงๆค่ะ
สวัสดีครับ ผมสุชัยวังเลิศนะครับพื้นเพก็เป็นคนเกิดที่จังหวัดราชบุรีนะอำเภอบ้านโป่งนะครับ ปัจจุบันนี้อายุย่าง เจ็ดสิบสาม แล้วครับ ผมเองอ่ะเรียนหนังสือก็เรียนน้อยมากนะฮะเพราะว่ารุ่นเตี่ยเนี่ยก็มีลูกเยอะ ผมอ่ะเป็นลูกชายคนที่สี่ก็เตี่ยก็มีลูกสิบคนนะนะชายห้าหญิงห้าหลังจากจบประถมสี่แล้วเนี่ย ผมก็ได้เข้ามาที่กรุงเทพมาทำงานที่กรุงเทพมาฝึกงานนะเป็นช่างโลหะแผ่นคลี่หรือเป็นช่างบัดกรีนะที่ผ่านมาเนี่ยปีนี้ก็เป็นปีที่สี่สิบแปดแล้ว ธุรกิจเรามั่นคงแข็งแรงแล้วนะเราก็ต้องพยายามดูแลผู้ร่วมงานนะนะให้เขาอยู่ดีกินดี เพราะว่าไอ้การที่เราเป็นช่างฝีมือช่างแรงงานที่มีทักษะมันมีสองมือนะมันก็ทำไม่ได้ได้ไม่เยอะหรอกนะฮะมันก็ต้องอาศัยลูกน้องคู่ใจที่อยู่กันมาแล้วเข้าใจกันช่วยกันสร้างช่วยกันทำนะ ผมก็ไม่ได้ไปเรียนจากในมหาลัยหรือไปเรียนอะไรแต่เรียนรู้ด้วยตัวเองทั้งนั้นนะนะว่าไอ้แนวเชื่อมเชื่อมยังไงให้มันแข็งแรงนะคือเชื่อมยังไงให้มันสวยงามนะถ้าเป็นฝีมือจริงๆทำแล้วความปราณีตของงานเนี่ยเราทำได้ดีกับบริษัทฝรั่งด้วยไม่งั้นเขาก็คงไม่มาจ้างเราฝรั่งยกนิ้วให้เลย ไอ้ที่มาก็คือว่า ดรเพ็ญศรีอ่ะเขาบอกเฮียเป็นคนใจบุญชอบทำบุญอะไรเงี้ยอยากให้ไป ไปไปไปทำห้องอะไรปรับปรุงห้องอะไรนะนะนะก็ ผมนี่เป็นคนที่ ชอบทำบุญชอบทำอะไรเป็น เป็นอะไรที่ชิ้นโตๆอะไรเงี้ยนะ คนในครอบครัวเนี่ย เขาก็สนับสนุนผม ผมทำได้ผมทำด้วยจิตใจด้วยด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์จริงๆเราก็ไม่ได้ไปหวังไอ้ลาภยศสรรเสริญหรือหวังไอ้ตำแหน่งหวังอะไรเนี่ยนะผมไม่ได้นะสิ่งที่ผมทำเนี่ยสำคัญที่สุดผมอะไรผมจะต้องเอาชื่อเลอศักดิ์สแตนเลสไปติดใช่ไหม แล้วก็มีชื่อผมด้วยเพราะว่าลูกหลานก็อาจจะวันหนึ่งก็ต้องไป ไปเรียนหนังสือเขาไปเจอก็โอ้ยอันนี้พ่อผมนะปู่ผมนะเคยอยู่บริษัทนี้นะอะไรเงี้ยนะใช่ไหมมันไม่ใช่เรื่องของวิชาการถ้าไปเรียนรู้จากตรงนั้นน่ะ
ค่ะสำหรับแนวคิดของการออกแบบห้อง Smart Classroom หรือห้องเรียนอัจฉริยะของเรานะคะ เราเน้นให้เป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ เพื่อความคุ้มค่าในการทำแล้วก็เพื่อความคุ้มค่าในการออกแบบทุกสิ่งทุกอย่างด้วยนะคะเราเน้นที่ความสวยงามแล้วก็ความโปร่งโล่งสบายค่ะ เพื่อให้ผู้เรียนที่เข้ามาในห้องนี้แล้วรู้สึกมีความสบายเนื้อสบายตัวในการเรียนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งค่ะ เราเน้นในเรื่องของอัตลักษณ์ของคณะค่ะ ก็คือสีฟ้าครามค่ะ เพื่อความเย็นสบายใจนะคะ แล้วก็สีอิฐค่ะ สีของมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ เพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ ในการเรียนค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นค่ะ ระบบของการเรียนในห้องนี้ค่ะ มีระบบที่รองรับในการเรียนในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเสียง ระบบภาพ ระบบวิดีโอทุกอย่างค่ะ เพื่อให้การเรียนนั้นมีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ และก็ที่สำคัญอย่างยิ่งค่ะ มีพื้นที่สำหรับการทำกิจกรรมค่ะ ในการที่จะเรียนได้หลากหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็ให้ผู้เรียนนั้นได้สามารถเต็มที่ทั้งพลังกายพลังใจ แล้วก็พลังสติปัญญาด้วยค่ะ ก็เป็นห้องเรียนที่พวกเราภูมิใจ และก็พร้อมที่จะนำเสนอค่ะ
สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์เขมโชติผู้ประเสริฐ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นผู้ออกแบบและต่อยอดแนวคิดการออกแบบ จากท่านคณบดี รองศาสตราจารย์ดรเพ็ญศรีเจริญวานิช ผมได้ออกแบบห้อง Smart Classroom วังเลิศ ให้ทันสมัย รวมทั้งมีการผสมผสาน ภูมิปัญญาวัฒนธรรมท้องถิ่น Smart Classroom ห้องนี้สามารถใช้ได้ทั้งในการเรียนการสอน และการเรียนออนไลน์ รวมทั้งได้มีการปรับปรุง slope และผนังโดยรอบให้เหมาะกับการจัดนิทรรศการย่อย การจัดประชุมวิชาการ รวมทั้งการจัดกิจกรรมต่างๆ ตามมาตรฐานสากล
ขอต้อนรับเข้าสู่ห้อง Smart Classroom วังเลิศ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบัณฑิต สมัญญาวิสุทธิ์เป็นรองคณบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนาหน่วยธุรกิจ นอกเหนือจากนี้ยังเป็นอาจารย์ประจำวิชาเอกการตลาด ผมได้ใช้ห้อง Smart Classroom วังเลิศของ KKBS ในการเรียนการสอนทั้ง onsite และก็ออนไลน์ครับคณาจารย์แต่ละท่านมีโอกาสที่จะได้เลือกแพลตฟอร์มในการเรียนการสอนต่างๆ เพื่อสร้างประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ดีต่อการเรียนการสอน และสามารถสร้างคุณภาพแห่งการเรียนรู้ให้กับตัวนักศึกษา
พื้นที่ใช้สอยที่มากกว่า สามสิบสอง ตารางเมตร โต๊ะและเก้าอี้สำหรับนักศึกษาจำนวน สี่สิบ คน และจอ แอล อี ดี ที่ใช้สำหรับการเรียนการสอนออนไลน์
นอกจากนี้ภายในห้องวังเลิศยังมีห้องโสตที่ใช้ควบคุมมัลติมีเดียต่างๆ มีระบบเสียงและการออกแบบระบบไฟที่ทันสมัย
สำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ การอบรมสัมมนา การจัดกิจกรรม การจัดงานประชุมต่างๆ ที่เหมาะกับยุคปัจจุบันและอนาคต ที่ห้อง Smart Classroom วังเลิศค่ะ
ในนามของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ผู้บริหารบุคลากรและนักศึกษายินดีอย่างยิ่ง และขอขอบพระคุณในความกรุณาของคุณสุชัยวังเลิศ ประธานกรรมการบริษัทเลอศักดิ์สแตนเลสประเทศไทยจำกัด พร้อมครอบครัวที่มีจิตกุศล บริจาคงบประมาณในการสร้างห้อง Smart Classroom หรือห้องวังเลิศ พวกเราจะจารึกสิ่งดีงามของท่านไว้ในประวัติศาสตร์ของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี ทุกความสำเร็จตั้งแต่นี้เป็นต้นไปก็จะมีคุณสุชัยวังเลิศเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราเสมอ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนั้น ก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราได้ทำคุณงามความดี เพื่อประโยชน์ของสังคมและประเทศชาติต่อไปค่ะ
เขาก็เขาก็สามารถออกไปประกอบ กิจการธุรกิจได้ใช่ไหมนักเรียนนักศึกษา มีห้องเรียนสวยๆแล้วก็ตั้งใจเรียนนะผมเองผมก็โอกาสน้อยอะนะ เออไม่ค่อยได้เรียนก็ถ้ามีโอกาสได้ช่วยเหลือก็ก็ยินดีนะ
ขอขอบคุณคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี และท่านสุชัย วังเลิศเป็นอย่างสูง ที่ได้ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมสร้างห้อง Smart Classroom วังเลิศ เป็นห้องเรียนที่มีความสวยงามและทันสมัย เป็นที่น่าภาคภูมิใจของพวกเราค่ะ
พวกเราขอสัญญาว่าจะใช้ห้อง Smart Classroom วังเลิศให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ในการศึกษาหาความรู้ ซึ่งเป็นไปตามเจตนารมณ์ของทางคณะและท่านสุชัย
และจะนำแนวคิดของท่านสุชัยมาเป็นแบบอย่างเพื่อสร้างประโยชน์และคุณค่าที่ดีให้กับสังคมต่อไปในอนาคตค่ะ